การแปรงฟันเชิญขวัญจะมา พามาแปรงฟันค่ะ แปรงฟันหน้าก่อน แล้วไงต่อ แล้วก็เข้ากระพุ้งแก้ม นี่เอามือเปิดกระพุ้งแก้มหน่อยนี่ เห็นไหมเชิญขวัญไม่ร้องเลย น่ารัก
เดี๋ยวเลิกยังไม่เสร็จอย่ากลืนไปสิ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยาสีฟันหมด
กลืนไปหมดพอดี
นี่ดูฟันกระต่ายของหนูซะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
เก่งจังเลย เก่งจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าปากอ้าปาก
ต้องบังคับนิดๆหน่อยๆนะครับเด็กน้อยก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ้าปากไปเลย นี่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 ไหนไหนหมีอยู่ไหนหมีหมีหมีใครเอ่ย
นี่แปรงฟันล่างต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแปะไปนี่นี่
ยิงฟันหน่อย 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 อ
ไหนฟันสวยยังีฟันสวยยัง
ไหนยิงฟันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวแม่เช็ด
เชิญขวัญยิง
ยาก่อน
เชิญขวัญยิงฟันก่อนแล้วนี่ ยิงฟันก่อนเร็ว
ยังไงน้ำปากซะอีก
ยิงฟันอีฟันขาจั๊วะเลย
มาเร็วมาอ้าปากดีๆค่ะ
ก่อนนอนเราต้องแปรงฟันนะคะ งอแงนิดหน่อยค่ะ ธรรมดานะ
อ้าปาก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 
ดื้อดื้อนี่ขวบ9 เดือนกับอีก
อ้าปากดีอ้าลิ้นอ้าลิ้นเออถูลิ้นด้วย
1 วัน
เออเออเออ
ไม่สิ
อ้าปากดีอ้าปากดีอ่ะ